สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาเบิงอุโมงค์ผักนะครับ การเฮ็ดอุโมงค์ผักแล้วก็ ปลูกผักไปแล้ว ผลผลิตก็ออกมาแล้ว สิ่งงดงามส่ำใดนะครับ ไปชมกันเลย นี่ครับพี่น้อง หม่องนี้ก็เป็นแปลงอุโมงค์ผักนะครับ อุโมงค์ปลูกผักไม้เลื่อยครับพี่น้อง ผักไม้เลื่อยก็สิมี ฟักทอง มีหมักฟักนะครับ แล้วก็หมักโตนหมู่นี่แหละครับ พี่น้องหมักกระโตนบ้านเฮานะครับ นี่ครับตอนนี้เพิ่นก็ได้ปลูกลงไปแล้วแล้วก็ให้ผลผลิตออกมาแล้วนะครับ การเฮ็ดอุโมงค์ปลูกผักแบบนี้ข้อดีก็คือ เอ่อเฮาเก็บผลผลิตง่ายนะครับ พี่น้องเก็บผลผลิตง่าย เพราะว่าพอเป็นอุโมงค์เฮาก็สามารถย่างเข้าไปในอุโมงค์เก็บผลผลิตได้เลย ลูกเพิ่นก็เวลาออกหน่วยเพิ่นก็สิห้อยลงมานำอุโมงค์นะครับ เราก็ได้ความสวยงามนะครับ พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดโครงสร้างดีๆนะครับ เช่นโครงสร้างเหล็ก อย่างเช่นหม่องนี้นะครับก็เป็นโครงสร้างเหล็ก ก็เอาเหล็กมาดัดเป็นโค้งๆนะครับ เป็นโค้งๆแล้วก็ เอาลวดตาข่ายนะครับ นี่เอาลวดถักให้เป็นตาข่าย แล้วก็เอาเสือกมัดนำพี่น้องนี่ นี่ครับเพิ่นก็ถักเป็นเหล็กโค้งๆ แล้วก็ปลูกผักพี่น้อง ปลูกผักลงไปผักก็มีพวก ฟักแฟงพวกนี้แหละครับ พี่น้องพวก หมักฟักต่างๆนะครับ หรือสิเอา มะอึก็ได้มะอึก็คือฟักทองนะครับเฮาก็ปลูกใส่กันได้เลยครับพี่น้อง แต่มื้อนี้ลุงจักสิพามาเบิงแปลงนี้นะครับ เพิ่นก็ปลูกหมักกระโตนไว้พี่น้อง <laughs> หรือหมักฟักนั่นแหละครับ ปลูกฟักนะครับ วิธีปลูกเพิ่นก็นี่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดดินคูนขึ้นทางขอบขอบนะครับ ขอบขอบของอุโมงค์ทั้งสองข้าง แล้วก็เพิ่นก็ปลูก ปลูกไว้นะครับนี่ แล้วก็ให้เพิ่นเลื่อยขึ้นไปนะครับ เลื่อยขึ้นไปเทิงอุโมงค์นะครับข้างบนเลยนะครับ ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ พี่น้อง นี่ผลผลิตออกมาแล้ว เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็พันธุ์อีหยังวะนี่พี่น้องบ่ฮู้ <laughs> นี่หน่วยหน่วยคล้ายๆฟักทองนะครับ นี่คล้ายๆมักอึ นี่แต่ว่าเป็นหมักฟักเด้พี่น้องนี่ นี่หอยอ้นต้นนี่เต้นอยู่พี่น้องนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆผุ่นเบิ่งแน่ นี่ครับให้ผลผลิต การเก็บก็ง่ายเด้พี่น้องนี่เพราะว่าเพิ่นลักษณะของเพิ่นเพิ่นก็หอยอยู่แบบนี้นะครับ หอยอยู่ในอุโมงค์แบบนี้ นี่ครับเก็บง่ายๆพี่น้องนี่ นี่เห็นว่ามือกะจับได้เลยนะครับนี่เวลาเก็บผลผลิต งามอีหลีนะครับ นี่ครับมองนี่ นี่พี่น้อง ก็ได้ความสวยงามแล้วก็เก็บง่ายน้ำนะครับ นี่พันนี่ก็มีพี่น้องนี่ หมากอีหยังบุนี่ <laughs> ลุงจักบ่ฮู้ เดี๋ยวสิหาข้อมูลมาให้เบิ่ง นี่นี่พ่อข้อมูลแล้วฟักมังกรพี่น้องนี่ อันนี้เป็นฟักมังกรนะครับหรือน้ำเต้ามังกรนี่พี่น้องเคยเห็นบ่ นะครับนี่หน่วยเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่ฟักมังกร นี่ครับหรือน้ำเต้ามังกรพี่น้องลุงจักก็เพิ่งเคยเห็นคือกันนะครับ นี่ครับออกหน่วยตอนนี้ก็เห็นอยู่สองหน่วยนะครับ นี่ครับเพิ่นก็ปลูกใส่กันก็หมักฟักอยู่นี่ละครับนี่ ลูกหมักฟักก็หอยอนต้นเอ็นเต้นอยู่พี่น้องนี่ <laughs> นี่ครับหอยอนต้นเอ็นเต้นก็คือระโยงระยานะครับระโยงระยา นี่เฮามีหมักบวบมีบวบมีหยังกับมาปลูกใส่กันได้ครับพี่น้อง นี่งดงามอีหลีครับ นี่จับใกล้ๆนี่ย่ามเฮาสิเก็บผลผลิตเฮากะเก็บได้ง่ายครับพี่น้อง คันหน่วยใหญ่ๆจังซี่เพิ่นก็เอาเชือก เอาเชือกฟางมัดขัวมันไว้นะครับมัดขัวไว้ เพื่อช่วยพยุงนะครับเพื่อช่วยพยุง นี่มองนี่แห้งคักพี่น้องนี่ นี่ฟักหน่วยใหญ่ๆแบบนี้เคยเห็นบอนะครับกลมๆ แล้วก็หน่วยยาวๆน้ำครับพี่น้องนี่ นี่บางคนก็เอิ้นมักน้ำมักน้ำนะครับบ้านเฮามักน้ำ นี่ครับสวยงามเลยครับปุ่นพี่น้อง นี่สุดยอดเลยนะครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ดีนะครับพี่น้อง ดูแลง่ายแล้วก็ได้ความสวยงามเฮ็ดไว้ในสวนนะครับ สุดยอดเลยพี่น้องนี่ นี่ตอนนี้ก็ออกลูกกำลังออกลูกหลายเลยนะครับ นี่ครับลุงจักกะนำมาฝากนะครับมื้อนี้ นี่มองนี่เพิ่นก็เฮ็ดไว้ ก็เป็นการถาวรนะครับ พี่น้องนี่ปลูกได้หลายรอบนะครับ ถ้าเหมือดรุ่นหนึ่งแล้วเราก็สามารถปลูกอีกรุ่นหนึ่ง เพิ่มไปได้อีกนะครับ นี่ครับ ถ้าใส่เหล็กแบบนี้ครับพี่น้องก็คงทนถาวรเด้อนะครับ โค้งโค้งเหล็กนี่ นี่โค้ง โค้งสร้างเพิ่นนะครับโค้งโค้งมานี่เป็นเหล็ก ถ้าเฮาบ่มีเหล็กเฮาก็ใส่ ท่อ พี วี ซี ก็ได้ครับพี่น้องท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็เอาไม้ไผ่บ้านเฮานี่แหละครับ หาได้ตาม หัวตามสวน นะครับ ตามกอไผ่น้ำหน้าน้ำหยังเฮามื้อนี้เอามาเฮ็ดได้นะครับ นี่ครับก็ลองเบิ่งเด้อครับลองเฮ็ดเบิ่งลุงจักนำมาฝากนะครับก็โอเคนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ